สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เหมือนเดิมทุกวันอาทิตย์นะคะ เราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ กับหัวข้อ Weekly Guidance นะคะ ก็เป็นการดูดวงประจำรายสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาเปิดไพ่ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็นับไปอีก เจ็ด วันเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในวีคนี้ในสัปดาห์นี้นะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ มีกองไพ่สี่กองมาให้เลือก กองที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสายรุ้ง กองที่สองเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะ กองที่สามเป็นปลาวาฬ กองที่สี่กองสุดท้ายนะคะ เป็นคัพเค้ก โอเค ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปกดดู Time Stamp ด้านล่างได้เลยนะคะ ในช่อง description นะ และถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างเช่นกันนะคะ โอเค มาดูกองที่หนึ่งเลย กองที่หนึ่ง กองเอ่อสายรุ้งนะคะ เรนโบว์ วางไว้ตรงนี้ มาดูกันซิว่าเจ็ดวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ The Key อ่ะ The Key ก็ใครที่กำลังมีปัญหาอะไรอยู่นะคะ ในตอนนี้ คุณกำลังจะแก้ไขปัญหาได้ กำลังจะไข หากุญแจไขปัญหาได้นะคะ หาหาวิธีแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้ ถ้าใครที่แบบมืดมนหมดหนทางอยู่ เดี๋ยวคุณจะเจอวิธีนะคะ คุณจะหาทางออกได้ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ อืม เป็นไพ่ที่เป็นความหมายที่เป็น positive นะคะ ความหมายดี สิ่งที่ไม่ดีกำลังจะแบบหมดไปนะคะ หรืออาจจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไปสู่หนทางใหม่ๆ อะไรแบบนี้ได้ The Snake โอเค The Snake นี่ให้ระวังนะคะ ให้ให้ระวังในเรื่องของคนที่ไม่จริงใจ หรือคนที่จะเข้ามาโกหกคุณหลอกลวงคุณอะไรแบบนี้ หรืออาจจะมีการแบบเป่าหูพูด พูดเรื่องไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่ามาซุบซิบซุบซิบ เอาเรื่องไม่จริงมาบอกคุณอะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกแบบบ่างช่างยุอะไรแบบเนี้ย ให้ให้ระวังคนแบบนี้ไว้นะคะ อืม Ask your angel โอเค ถ้าหากคุณกำลังติดอยู่กับปัญหาอะไรในตอนนี้นะคะ คุณสามารถที่จะอ้อนวอนหรือขออธิษฐานขอพรนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณได้ เทวดานางฟ้าประจำตัวคุณนะคะ เขารอคอยที่จะช่วยเหลือคุณอยู่เนาะ Possibility อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะคะ อย่างที่บอก ถ้าใครมีปัญหาอยู่เนี่ย แล้วคุณคิดว่า โอ๊ย มันไม่มีทางออกหรอก มันแบบ มันยาก มันแก้ไขไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีทางออกของมัน แล้วเดี๋ยวคุณจะเจอนะคะ เพราะไพ่ The Key ออกมาแล้ว และอะไรก็เกิดขึ้นได้กับคุณนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะคะ อันนี้ก็ให้ระวังทั้งสอง ทั้งสองอย่างเนาะ ถ้าเป็นเรื่องดีมันก็ไม่ต้องระวังอะไรหรอก แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ระวังตัวไว้หน่อยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของคนที่ไม่จริงใจจะเข้ามาแบบว่าอาจจะมีแบบหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณหรือแบบ คือไม่หวังดีอะ ไม่ได้มีความหวังดีอะไรกับคุณอะ Sensitivity โอเค แล้วก็ในเจ็ดวันนี้นะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบอ่อนไหวมากๆเลยนะคะ อืม อาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วย อย่าให้มันอ่อนไหวมากจนเกินไปเนาะ จะต้องแบบพยายามดึงตัวเองกลับมาก่อนนะคะ ดึงสติตัวเองกลับมาก่อน อย่าอย่าอ่อนไหวมากมายนักนะ Workshop and Seminar โอเค แล้วก็ในอาทิตย์นี้นะคะ ใครบางคนที่เลือกกองที่หนึ่งมีโอกาสจะได้ไปแบบไปเวิร์กช็อปหรือไปสัมมนาไปประชุมไป meeting อาจจะมีแบบประชุมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ หรือจะมีการแบบว่าเอ่อได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ไปเข้ากลุ่มหรือเข้ากลุ่มอะไรที่แบบหาความรู้อะไรใหม่ๆที่คุณสนใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ มีโอกาสนะคะ Star Mother โอเค อาทิตย์นี้นะคะ ให้คุณเนี่ยรักตัวเองให้มากๆ และก็ดูแลตัวเองให้ดีๆ ให้อย่างที่บอกระวัง ระวังคนไม่จริงใจ ระวังคนที่ไม่หวังดีกับคุณ สอง ระวังเรื่องอารมณ์ของคุณ ดูแลตัวเอง รักตัวเองให้มากๆนะคะ เหมือนที่แม่ดูแลลูกนะคะ ไม่ต้องไปหวังพึ่งใคร ไม่ต้องไปหวังว่าใครจะมาให้ความรักหรือมาดูแลเรา เราเนี่ยแหละที่เป็นคนที่จะให้ความรักและดูแลตัวเองได้ดีที่สุดนะคะ Flirt และ Camera ในเรื่องของความรักเนี่ย อ่ะ ฝากไว้ตรงนี้ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็ คนโสดอาจจะมีคนเข้าหานะคะ อาจจะมีคนเข้ามามีโอกาสได้แบบ เอ่อ พูดคุยกัน มีคนเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างที่บอกนะว่าให้ระวังให้ดูด้วยนะ บางคนอาจจะมาดีนะคะ บางคนอาจจะแบบไม่ได้ ไม่ได้ดีมากมายนะ อาจจะแบบหวังผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ดูให้ดีๆเนาะ แล้วก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนเก่าที่เคยแบบรู้จักกันอะไรแบบนี้นะคะ ได้มีโอกาสกลับมาเจอกันใหม่ อาจจะแบบไปเจอจาก การมีตติ้ง เช่น อาจจะไปเลี้ยงรุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเจอกันเป็นเพื่อนเก่า ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแฟนเก่านะคะ เป็นคนอาจจะแบบเป็นเพื่อนร่วมชั้นสมัยแบบเด็กๆอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเพื่อนร่วมโรงเรียน คนเคยเรียนอยู่ที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปเจอกันในงานมีตติ้ง งานเลี้ยงรุ่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แบบว่าอ่ะอาจจะเริ่มมีความรู้สึก อะไรเล็กๆน้อยๆ แบบว่าปิ๊งปังกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เข้ามาหาคุณ เข้ามาพูดคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ทั้งคนโสดและคนไม่โสดเลยนะ กรณีนี้นะคะ flirt อือฮึ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักดีอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็เหมือนกับว่า เอ่อ คุณกับคนรักของคุณเนี่ยก็ยังแบบว่ามีอารมณ์ความรัก มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ แล้วก็อาจจะแบบมี เอ่อ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงสถานที่ที่เคยไปร่วมกัน คิดถึงกิจกรรมที่เคยทำร่วมกัน แล้วก็แบบมีการแบบ เหมือนแบบ เอ่อ ชวนกันไปทำกิจกรรม ที่เคยทำด้วยกัน หรือว่าไปที่ที่เคยไปด้วยกันอะไรแบบเนี้ย ไประลึกความหลังอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปต่อกับกองที่สองกันเลย กองที่สองนะคะ เป็นม้ายูนิคอร์น อ่ะ เราจะมาดูกันว่าในเจ็ดวันนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง The Rider เป็นไพ่ใบแรกของสำรับด้วยนะคะ ข่าวดีค่ะ The Rider มานะคะ กำลังจะมีข่าวดี หรืออาจจะมีแขกมาเยี่ยมเยียนคุณนะคะ มีเพื่อนมาหาคุณที่บ้าน หรือว่ามีเซอร์ไพรส์จากคนที่แบบว่าเพื่อนเก่า คุณไม่ได้เจอนานแล้วเขามาหาคุณ อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ แต่เป็นเรื่องดีๆนะคะ เป็นข่าวดีนะคะ Rider คือข่าวดีเนี่ยมาได้ในหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ จะมาในรูปแบบของข่าวคราว เรื่องที่คุณได้ได้ยินมา ได้รับรู้มา หรืออาจจะมาแบบในรูปแบบของคนก็ได้ นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณอะไรแบบนี้ คนใหม่ๆเข้ามา หรืออาจจะมาในรูปของสิ่งของเงินทองอะไรก็ได้นะคะ ทุกอย่างเลย แต่ว่า เน้นว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ Rider เพราะว่ามันเป็น positive เป็นไพ่ ที่มีความหมายเป็นแง่บวกนะคะ The Clover ว้าว ดีมากๆ เห็นไหม The Clover มาคู่กับ The Rider ด้วยนะคะ ข่าวดีแน่นอนนะคะ ชัวร์ๆเลยนะ แล้ว The Clover เนี่ย มันก็คือไพ่ของ Lucky คุณกำลังโชคดีนะคะ ใน เจ็ด วันเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่คุณจะแบบโชคดี โชคดีในเรื่องอะไรก็ในทุกๆเรื่องนั่นแหละนะคะ เพราะว่า Clover เนี่ยมันก็เป็นไปได้ในทุกๆเรื่องเนาะ ทั้ง Lucky in Game Lucky in Love อะไรแบบนี้ Yes และไพ่ก็ออกมายืนยันอีกว่าจริงๆนะ <laughs> Expansion โอเค เนี่ย ถึงบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาของคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเอง ได้แสดงความคิด ความสามารถของคุณได้อย่างเต็มที่ มันเป็นช่วงที่แบบเป็นเหมือนช่วงดวงขึ้นอะค่ะ อาทิตย์เนี้ย เจ็ดวันเนี้ยของคุณ เป็นช่วงเวลาของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสามารถที่จะแสดงศักยภาพหรือแชร์ความคิด ความรู้สึกอะไรของคุณออกมาได้อย่างเต็มที่ ทำอะไรก็คือแบบจะมีคนเชื่อถือนับถือคุณพูดอะไรออกมาอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่า เออ ฟังดูดีมีเหตุผลอะไรแบบนี้นะคะ Leadership เห็นไหม Leadership ก็ออกมา เนี่ย คุณมี power ของความเป็นผู้นำด้วย อย่างที่บอก เป็นช่วงเวลาที่คุณจะแสดงศักยภาพของคุณออกมานะคะ ใครที่อยู่ในวัยเรียนหรือวัยทำงานก็แล้วแต่นะคะ การแสดงความคิดเห็นของคุณเนี่ย จะเป็นเหมือนแบบจุดเปลี่ยนได้เลย เหมือนแบบไอเดียคุณกำลังดีอ่ะ ดีมากๆ แล้วคนอื่นก็จะเห็นด้วยกับคุณ แล้วก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมคุณแบบไอเดียดีแบบนี้อ่ะ คุณแบบคิดได้ยังไงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วคุณก็แบบดูแบบดูเฉิดฉายอ่ะ ดูมีความเป็นผู้นำ มี power แบบดูดูน่าเคารพ ดูน่าแบบ น่าเดินรอยตามอะไรแบบนี้ด้วย อืม Release Work with Archangel Michael to let go of what no longer serve you or your purpose โอเค ทีนี้นะคะ ถ้าใครยังติดอยู่ในเรื่องราวเก่าๆ ที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตของคุณเลยเนี่ย ทิ้งมันไปได้แล้วนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะปลดปล่อยนะคะ หรือบางคนนะคะ ภายในอาทิตย์นี้มันเหมือนแบบว่าเป็นอาทิตย์ที่คุณได้ move on นะคะ คุณได้เป็นตัวตัวของตัวเองมากขึ้น คุณไม่ติดอยู่กับอะไรเดิมๆแล้วนะคะ ถ้าใครบางคนบางคนก็คืออาทิตย์เนี้ย เจ็ดวันเนี้ย คุณทำได้แล้ว คุณ move on ไปแล้ว คุณได้แบบเป็นคนใหม่ แต่ถ้าใครยังทำไม่ได้ ก็ไพ่ก็อยากจะออกมาบอกว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณควรที่จะทำนะคะ ควรที่จะ release ควรที่จะปลดปล่อยพลังงานลบๆ สิ่งเก่าๆ ที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตคุณออกไปซะ และก็รับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาที่มันเป็นสิ่งดีๆ กับคุณดีกว่า Play อ่ะ have fun celebrate don't be serious นะคะ บอกแล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดวงขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุข อารมณ์ดีมีความสุขนะคะ เหมือนแบบได้ปาร์ตี้สังสรรค์อะไรอย่างนี้ อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์นะคะ บางคนก็มี energy ได้ไปปาร์ตี้นะ ได้ไปแบบเอองานสังสรรค์อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ได้ไปก็คือคุณก็แบบว่าได้ใช้ชีวิตของคุณอย่างมีความสุขอะอย่างอย่างที่บอกอะบางคนอะเหมือนแบบ move on ได้จากสิ่งเก่าๆ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ทำให้คุณเสียใจอะแล้วคุณได้เหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วคุณเหมือนแบบ ปลดปล่อยอะได้ยกภูเขาออกจากอก แล้วตัวเบาเบาสบาย คุณก็มีความสุขมากขึ้นอะไรแบบนี้ Love yourself first เห็นไหม แล้วคุณก็กลับมารักตัวเอง กลับมารักตัวเองแล้วมีความสุข abundance มีความสุขด้วยตัวเองด้วยนะคะ แล้วหลังจากนี้เนี่ย เมื่อคุณรักตัวเองแล้วมีความสุขด้วยตัวคุณเองแล้วอะ เดี๋ยวจะมีคนดีๆเข้ามา ที่จะทำให้คุณได้เจอกับความรักที่ดีๆ มากขึ้น แต่ถ้าใครที่ความรักดีอยู่แล้วนะคะ คนที่เลือกกองที่สองนี้ ถ้าใครที่แบบเออมีคนรักอยู่แล้ว แล้วความรักก็ยังดีอยู่ ก็ยังดีต่อไปนะคะ เพราะว่ามันก็เอ่อ abundance ก็ออกมานะคะ ความสุขความสมบูรณ์นะ เพียงแต่ว่า อ่ะ love yourself first ก็อาจจะหมายถึงคุณก็มาดูแลตัวเองมากขึ้น ดูแลแบบว่าให้สวยขึ้นหล่อขึ้น ออกกำลังกาย หรือว่ารักสวยรักงามอะไรมากขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วชีวิตรักของคุณก็ยังมีความสุขไปได้ด้วยดี ส่วนใครที่เพิ่งผ่านเรื่องราวที่ร้ายๆมานะคะ ก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ แล้วคุณก็จะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง เหมือนยกภูเขาออกจากอกอย่างที่บอกนะ โอเค จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สองแล้วนะคะ กองที่สองดีมากๆเลยนะ อาทิตย์นี้ของคุณนะ ต่อไปกองที่สาม น้องปลาวาฬนะคะ มาดูกัน ว่ากองปลาวาฬอาทิตย์นี้ เจ็ดวันนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง คุณได้ The Tree The Tree เป็นไพ่ดีๆใบหนึ่งนะ ไพ่ The Tree เนี่ย ถ้าใครป่วยอยู่ คุณจะหายป่วย แล้วก็มันเป็นไพ่ที่หมายถึงการเจริญเติบโตได้ด้วยนะคะ เติบโตความแข็งแรงความมั่นคงนะ เหมือนต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่ต้นไม้เล็กนะเนี่ย The Child นะ The Child ก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในอาทิตย์นี้เป็นไปได้ หรือ ใครที่ กำลังรอคอยการมีบุตร มีโอกาสจะได้มีบุตร การเริ่มต้นใหม่ การเติบโต เห็นไหมคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะได้ลูก อาจจะได้ลูกสาวด้วยนะ <laughs> Get more information โอเค ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ ช่วง เจ็ด วันเนี่ย คุณจะต้องหาข้อมูลกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การงาน หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ หาข้อมูลเยอะๆ หาข้อมูลให้แน่นๆ หรือแม้แต่เรื่องของความรัก ถ้าคุณกำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่ คุณก็ต้องเรียนรู้กับ เอ่อ เรื่องของเขาให้มากๆนะคะ ศึกษาให้เยอะๆ อย่าเพิ่งใจร้อน Get more information เป็นไพ่ที่แบบเตือนว่าอย่าใจร้อน ให้หาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้เยอะๆนะ Discernment บางสิ่งบางอย่างที่คุณเห็นมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณ เห็นหรือที่คุณคิด หรือที่คุณรู้มาก่อนอะไรแบบเนี้ย เช่นบางสิ่งบางอย่างคุณเห็นแล้วคุณก็แบบคุณคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ เพราะฉะนั้น มันก็เข้ากับมา เอ่อ มันสอดคล้องกับใบเนี้ย get more information นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งตัดสิน อย่าเพิ่งตัดสินหนังสือจากหน้าปก อืม ยกตัวอย่างนะคะ สุภาษิตเนาะ เอ่อ อย่างที่บอกต้องหาข้อมูลให้ได้เยอะๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกเรื่องนะคะ อย่าเพิ่งตัดสิน อย่าเพิ่งตัดสินคนจากภายนอก อย่าตัดสินสถานการณ์อะไรต่างๆ โดยที่คุณยังไม่ได้ข้อมูลมากเพียงพอนะ Outdoors โอเค หาเวลาออกไปข้างนอกบ้างนะคะ เจ็ดวันนี้อาทิตย์นี้เนาะ บางคนอาจจะมีความเครียดหรือเหนื่อยล้าจากการเรียนการทำงานอะไรเงี้ย หาเวลาออกไปพักผ่อน แล้วก็ อาจจะออกไปคาเฟ่ สบายๆ สวยๆ น่ารักน่ารัก ถ้าใครชอบแนวนี้เนาะ หรือออกไปแบบว่าหาสถานที่แบบว่า ที่ไหนก็ได้อะที่คุณที่คุณ enjoy อะที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น หรือบางคนอาจจะอยากอยู่ที่แบบเงียบๆ อยู่คนเดียวหาที่แบบสวยๆ ที่ธรรมชาติดีๆ อะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ ออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้าง แล้วก็มันจะช่วยให้หัวสมองคุณปลอดโปร่งขึ้น แล้วก็บางคนก็จะแบบว่า นอกจากจะคลายเครียดได้แล้วเนี่ย บางคนจะได้แบบ get new idea ด้วยอะนะคะ ได้ไอเดียใหม่ๆ ไอเดียดีๆ เกิดขึ้นในหัวคุณอะไรแบบนี้นะคะ Listen to your intuitive feeling โอเค แล้วใน เจ็ด วันเนี้ย สัปดาห์เนี้ย คุณก็เหมือนจะมี Sixth Sense นะคะ มีลางสังหรณ์ มีอะไรที่บอกคุณอยู่ ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็น เอ่อ เป็นสัญญาณ เป็นเหมือน divine guidance อะไรแบบนี้นะคะ เป็นแบบว่าเหมือนสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดาประจำตัวคุณ เขาอาจจะพยายามสื่อสารอะไรกับคุณ พยายามที่จะช่วย ช่วยคุณ ช่วยบอกช่วยเตือนคุณ หรือว่าช่วย ช่วยให้คุณแบบ คิดอะไรบางอย่างออก อืม ก็ลองเชื่อสัญชาตญาณของคุณดูนะคะ The Initiation The Initiation โอเค ใครที่กำลังอยู่ในสภาวะที่สถานการณ์ที่แบบยากลำบาก คุณกำลังจะผ่านมันไปได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกแค่คุณต้องระมัดระวังให้ดี หาข้อมูลให้เยอะๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ และคุณก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ทีละสเต็ป ทีละสเต็ป เห็นไหมคะ คุณกำลังจะผ่าน เนี่ย แค่ผ่านประตูนี้ออกไป คุณก็จะเจอความสดใสละ ฟ้าหลังฝนนะคะ งดงามเสมอนะคะ คุณกำลังจะผ่านเรื่องราวเลวร้าย คุณต้องกล้าที่จะเดินผ่านมันออกไปนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ This could be the one อ่ะ ในเรื่องของความรัก Love ดูเหมือนในเรื่องของความรักนี่ดีนะคะ กองนี้กองปลาวาฬ ความรักดี คนโสดก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ เป็นคนที่คุณแบบตามหามานาน ได้เจอรักแท้อะไรแบบนี้ มีเอ่อคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็มีโอกาสที่แบบจะชัดเจนมากขึ้น มั่นคงในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่รักกันดีอยู่แล้ว คนมีแฟนเนี่ยก็รักกันดีมากยิ่งขึ้น ความรักมั่นคงเหนียวแน่นนะ และใครที่แบบแต่งงานแล้วอยากมีบุตรมีลูก มีโอกาสจะได้มีลูกนะคะ โอเค ไป กองสุดท้ายกองที่สี่ กองคัพเค้กนะคะ มาดูกันว่า เจ็ดวันนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ คุณได้ The Sun ดีมากๆเลย The Sun ออกมานะคะ The Sun ความหมายดี ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณกำลังโชคดีแหละ อาทิตย์นี้ เจ็ดวันนี้นะคะ เป็น เป็นอาทิตย์ที่ มีความสดใส มีความสุข ประสบความสำเร็จ อะไรแบบนี้ เพราะ The Sun ความหมายดี ดีในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าไพ่ The Sun ออกมาคือดีไปหมด The Lady อ่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่ มีความสุขประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เป็นผู้หญิงเก่ง หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็มีโอกาสได้เจอผู้หญิงที่ถูกอกถูกใจอะไรแบบนี้ เป็นผู้หญิงคุณก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่มีโอกาส คุณอาจจะได้เจอคนถูกใจได้ เหมือนกัน นะ เพราะว่าอะไรอะ The Sun มันดวงดีอะ ถ้าคุณได้ The Sun ก็คือคุณดวงดีแหละ คุณแบบว่าสบายใจได้เลยอะ Success อะ เมื่อกี้ก็พูด เพิ่งพูดอยู่ Success ประสบความสำเร็จ เนี่ย ไพ่ออกมายืนยันแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ การเรียน การงาน การเงิน ความรัก เรื่องอะไรอยู่ เรื่อง เรื่องอะไรที่คุณแบบคาดหวัง เรื่องอะไรที่คุณกำลังแบบ อยู่ใน progress ของคุณอะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วคุณต้องการให้มันประสบความสำเร็จอะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ Anger โอเค ถ้าใครกำลังโกรธแค้น โกรธเคืองอะไรอยู่ หรือรู้สึกว่ามีคนที่ทำให้คุณ ไม่พออกพอใจอะไรนะคะ เปลี่ยนความโกรธให้เป็นพลังงานที่จะช่วยผลักดันคุณดีกว่า เช่น มีคนมาทำให้คุณหงุดหงิด คุณไม่ต้องไปหงุดหงิดอะไรกับเขาหรอก คุณเปลี่ยนพลังงานความโกรธของคุณนะให้เป็นแรงผลักดันทำให้ตัวเอง ของคุณเนี่ย ดีมากยิ่งขึ้น เดินไปข้างหน้าไม่ต้องสนใจคนอื่น เขาจะอิจฉาคุณเองนะคะ แล้วคุณก็ไม่ต้องไปสนใจ ใครจะมาอิจฉาอะไรก็ช่างเขา ก็คุณก็แค่ทำตัวของคุณให้ดี มีความสุข มีคนอิจฉาดีแล้วนะคะ ซึ่งถ้าคุณมีคนอิจฉาหมายความว่าคุณเนี่ย ต้องอยู่ในจุดที่ที่ดีกว่าเขาอ่ะ เขาถึงอิจฉาคุณ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปโกรธไปเคืองอะไรนะคะ แล้วถ้าใครมาทำให้คุณหงุดหงิดอะไรเงี้ย ตัดทิ้งได้ก็ตัดไปนะคะ ลืมๆมันไปซะ อย่าไปให้ค่าเขาเลยอะไรอย่างนี้ Clairsentience โอเค แล้วก็ในอาทิตย์นี้นะคะ ก็ให้ สังเกตตัวเองนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไรของคุณนะคะ ทั้งแบบสภาวะทางอารมณ์ ความรู้สึกจิตใจของคุณอะไรอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยคุณกำลังได้รับการ ไกด์ไลน์ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอาจจะแบบ มีการสื่อสาร ผ่านความรู้สึกของคุณอะอยู่ดีๆคุณก็แบบ รู้สึก เช่น เช่น คุณไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรอยู่เลยอะคุณนอนนอนอยู่เฉยๆอะคุณก็รู้สึกว่า อยากออกไป อยากออกไปที่นี่จัง อยากไปที่นั่นจัง ไปที่นี่จัง มันเป็นความรู้สึกที่แบบอยู่ๆมันก็นึกถึง นึกขึ้นมาเฉยๆ ก็ให้ไปนะคะ ให้ไปตามความรู้สึกของคุณ ลองไปดูนะคะ มันอาจจะมีอะไรดีๆที่รอคุณอยู่ เช่น อะไรที่คุณมันยังหาทางออกไม่ได้ หรืออะไรที่คุณรอคอย อะไรที่คุณแบบว่าคิดไม่ออก พอคุณไปที่ที่หนึ่ง ที่อยู่ๆคุณก็นึกอยากจะไปอ่ะ โดยที่ไม่มีสาเหตุอย่างเงี้ย คุณให้คุณลองไปดู แล้วคุณจะได้แบบไอเดียอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันจะต้องมีอะไรบางอย่างดีๆเกิดขึ้นกับคุณ บางอย่างที่จะช่วยทำให้คุณประสบความสำเร็จ บางอย่างที่จะช่วยทำให้คุณมีความสุข บางอย่างที่จะช่วยทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคอะไรไปได้ เพราะฉะนั้นลองสังเกตตัวเองดูดีๆนะคะ Cut your cord แล้วก็อย่าไปยึดติดกับเรื่องอะไรที่ไม่ดี เรื่องอะไรที่ทำให้คุณอยู่ในพลังงานที่เป็นลบ negative thinking ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึกเก่าๆ บางคนมีความสัมพันธ์ที่เป็น toxic หรือว่าเคยมีสถานการณ์ที่ย่ำแย่มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เคยผ่านจุดที่ยากลำบากมา แล้วก็กลัว กลัวการที่จะเดินทางต่อไปในชีวิตอะว่าฉันจะเดินต่อไปแล้ว ฉันจะต้องเอ่อเจ็บอีกไหม ฉันจะเจอคนที่ไม่ดีอีกไหม ฉันจะต้องล้มลุกคลุกคลานอีกสักกี่ครั้ง เลิกคิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดถึงมันแล้วไม่ต้องกลัว ก็แค่ move on ต่อไป ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็แค่ move on แล้วก็เติบโตขึ้น เท่านั้นเอง เลิกกลัว เลิกยึดติดกับอดีตเก่าๆ Predes คืออันนี้นะ อย่างที่บอกว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ดีสำหรับคุณ ดวงคุณกำลังขึ้น มันเหมือนคุณได้ขยับเลเวลขึ้นนะคะ เลเวลของคุณ คุณได้เติบโตขึ้น ถ้าคุณผ่านจุดนี้ แต่คุณต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ก่อน ขจัดความกลัวของคุณ ขจัดความโกรธเคือง ขจัดความแบบหงุดหงิด หรือว่าติดขัดไปยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีที่ทำให้คุณแบบว่าออกจากความรู้สึกที่มันเป็นลบไม่ได้อะถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้ ถ้าคุณตัดมันทิ้งได้อะคุณก็จะแบบเหมือน up level ตัวเบาสบายนะคะ เหมือนล่องลอย เหมือนแบบว่า ไปสู่อีกเลเวลหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งแบบว่า เช่น ถ้าคุณวางความโกรธทิ้งได้อะ คุณก็ไม่ต้องมาหงุดหงิด คุณก็ไม่ต้องมาเครียด ถ้าคุณลืมอดีตที่มันเลวร้ายได้ คุณเลิกกลัวแล้ว คุณก็จะเป็นคนกล้าขึ้น คุณจะเติบโตขึ้น คุณจะเข้มแข็งขึ้น แข็งแรงขึ้น อะไรแบบนี้นะคะ Give your relationship a chance.
The Chaser อืม ในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อ อย่างที่บอกมันมี มันมีไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าคุณกลัวความรู้สึกเก่าๆ กลัวเรื่องราวเก่าๆ บางคนอาจจะเคยเจอสภาวะที่เป็นแบบความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ความสัมพันธ์ที่ที่ทำให้คุณเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็กลัว กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ กลัวคนใหม่ๆที่จะเข้ามา กลัวว่าเขาจะทำร้ายคุณ กลัวการถูกทอดทิ้ง กลัวว่าคุณจะต้องเป็นคนวิ่งตาม คนวิ่งไล่ คุณต้องให้โอกาสตัวเองนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้มีความรักอีกครั้ง ให้โอกาสตัวเองได้มีความสุขอีกครั้ง ถ้าคุณไม่ให้โอกาสตัวเองได้มีความสุข คุณก็จะไม่มีวันที่จะได้เป็น The Sun ไม่มีวันที่จะได้ Success อย่างที่ไพ่ออกมา เพราะฉะนั้นตัวคุณเองเนี่ยแหละสำคัญที่สุด จัดการกับความรู้สึกของคุณให้ได้ก่อน จัดการกับความกลัว ความโกรธ ความเคือง ละทิ้งมันให้ได้ มันอาจจะยาก อืม ก็เข้าใจแหละว่ามันยากเนาะ พูดมันพูดง่าย การที่จะแบบว่าเลิกโกรธแล้วหายโกรธเลยเนี่ยมันเป็นไปยาก มันเป็นไปได้ยากเนาะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ ก็แค่ค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ต้องไปยึดติด ไม่ต้องไปอะไรมาก อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันทิ้งไป move on เดินหน้าต่อไป เพื่อที่เราจะได้มีความสุขสักที โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สี่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เป็น เจ็ด วันที่ดีนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าก็มาเช็คดวงกันใหม่อีกเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ